WELL THAILAND จัดกิจกรรมค้นหานักแสดงและศิลปินร่วมงาน WELL THAiLAND Project Lineup สองพันยี่สิบสี่ Casting Call and Audition Now WELL THAiLAND ผู้ผลิตคอนเทนต์ซีรีส์วายภาพยนตร์งานเพลงและดนตรี เดินหน้าวางแผน line up ปี สองพันยี่สิบสี่ จัดกิจกรรมคัดเลือกนักแสดง WELL THAiLAND Project Lineup สองพันยี่สิบสี่ Casting Call and Audition Now ค้นหานักแสดงและศิลปินร่วมงานในโปรเจกต์ หนึ่ง ภาพยนตร์ สี่ ซีรีส์ ห้า งานเพลงและดนตรี หนึ่ง รายการท่องเที่ยว โดยมีผู้สนใจสมัครทางออนไลน์เข้ามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ก่อนที่จะมีการคัดเลือกผู้ผ่านเข้ารอบ สี่ร้อย คน เข้ามา casting และออดิชั่นที่ห้องประชุม สาม ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น ห้า สาม ย่านมิตรทาวน์เพื่อค้นหา สี่สิบสี่ ผู้ผ่านการคัดเลือก เข้าร่วมงานในลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับงานของ WELL THAiLAND วันนี้อะนะคะ เป็นวันเปิด New Project นะคะ เป็น WELL THAiLAND Line Up สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆในปีหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นเลขนำโชคละกันนะคะ หนึ่งห้าสี่หนึ่ง นะก็คือ หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง ภาพยนตร์นะคะ ห้า ก็จะเป็นในเรื่องของผลงานเพลง ถ้า สี่ เนี่ยก็จะเป็น สี่ ซีรีส์ แล้วก็ หนึ่ง การท่องเที่ยวค่ะสำหรับวันนี้
เห็นบอกว่าของวันนี้นี่คือมีการคัดเลือกในส่วนของนักแสดงด้วยที่ว่าจะไปเอาลงในแต่ละโปรเจกต์เนี่ยค่ะ
ถูกต้องค่ะใช่
ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้กระแสตอบรับจากผู้ที่เข้ามาสมัครเนี่ยค่ะ
เป็นไงบ้างคะแนน
ดีมากค่ะ ต้องบอกว่าผู้สมัครเข้ามาเยอะมาก แต่เราก็คัดเท่าที่เราไหวอะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
อืมเห็นบอกว่าในส่วนของ
ใช่ค่ะ
line up ของ WELL THAiLAND ในปีหน้าค่ะมันจะมีในส่วนของซีรีส์กี่เรื่องแล้วก็พวกเห็นบอกว่าจะมีรายการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีเป็น
อืมเป็นยังไงบ้าง
หนึ่ง หนัง หนึ่ง หนังคือจะเป็น เอ่อ เกี่ยวกับหนังผีค่ะ เป็นอาถรรพ์วันเปิดเทอม เกี่ยวกับ ร เรื่องของเด็กนักเรียนโรงเรียนค่ะ ซึ่งมีอาถรรพ์ในเรื่องของวันเปิดเทอม แล้วก็มีเป็น แพลน สี่ สี่ ซีรีส์นะคะ จะมีในเรื่องของ เอ่อ ทางโค้ชเลยค่ะ
อ่าก็จะมีในเรื่องของเรื่องแรกนะครับ เช่น Can I Love You หรือรักกันได้ไหมนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องในบริษัท Organizer ที่จะมีเรื่องราวที่เอ่อกฎของบริษัทเนี่ยห้ามพนักงานมีความรักกัน แต่ในเรื่องราวเรื่องนี้ก็จะมีเกิดอะไรขึ้นต้องรอไปติดตามชมนะครับ
อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อ Go Alone with Me หรือว่าเรื่อง
ร รักระหว่างทาง
อารักระหว่างทางเป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์หนุ่มนะครับที่จะออกไปถ่ายทอดเรื่องราวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆผ่านเรื่องราวผ่านมุมมองของเขาแล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าความรักเกิดขึ้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ feel good อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับน้องแนน
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้ว ค่ะ แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเป็น เอ่อ วัน เอ่อ เปิดเทอมตายค่ะ ใช่ ก็เป็นหนังผีเหมือนเป็นต้นเรื่องของหนังนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีเป็น หนึ่ง รายการท่องเที่ยวค่ะ ที่จะให้ทุกคนได้ติดตามกัน แล้วก็มีอีก หนึ่ง อย่าง ก็คือที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับค่าย WELL THAILAND นั่นก็คือ BornToBeYTheSeries ค่ะ จะเป็นซีซัน
อา
สอง นั่นเองค่ะ แล้วก็มีผลงานเพลงของค่าย WELL THAILAND น่ะค่ะ ของน้อง ๆ ในค่าย WELL ให้ได้ติดตามกัน ก็ฝากน้อง ๆ ไว้ด้วยนะคะ
<chuckles>
ที่เป็นค่าย WELL THAILAND ของปีก่อนเนี่ยค่ะ ก็คือใน line up ของปีหน้านี้ค่ะ จะได้ร่วมโปรเจกต์กันไหมคะหรือว่ายังไง
เอ่อคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ
พี่บี
ในค่าย WELL THAILAND ครับ ตอนนี้มีน้อง ๆ อยู่ทั้งหมด สิบสอง คน สิบสองบวกหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าน้องเกณฑ์เนี่ยได้สิ้นสุดสัญญากับทาง WELL ไปแล้วก็จริงแต่ว่าเรายังมีสัญญางานร่วมกันนะครับตอนนี้ซึ่งเด็ก ๆ ทุกคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนใน WELL THAILAND จะได้เอ่อคัดเลือกเข้ามาเล่นซีรีส์นะครับ เพราะว่าน้องบางคนยังเป็น trainee อยู่อาจจะต้องมีการฝึกฝนนะครับแต่ต้องมีการเอ่อ train นะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับแต่ว่าก็มีน้องบางคนที่เราก็ดูว่าเหมาะสมไหมแต่จริงๆนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนมีโอกาสเหมือนกันหมดครับผม
ค่ะ ก็คือสำหรับสำหรับน้องๆสมัยนี้คือมันมีความสามารถกันเยอะมากค่ะ ในส่วนของ WELL THAILAND เนี่ยก็คือมีการคัดเลือกเกณฑ์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะสำหรับการที่จะเลือกนักแสดงหรือศิลปินมาอยู่ในสังกัดอะค่ะ
ที่จริงเรามองว่าเรื่องของความสามารถน้องๆอ่ะเป็นเรื่องหลักอยู่แล้วอะนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูความสามารถที่มันเป็นความสามารถเฉพาะทางที่น้องๆแต่ละคนเนี่ยวันเนี้ยกว่า สี่ร้อย ท่านที่ถูกคัดมาเนี่ยจะมีการที่จะแสดงหรือว่าโชว์ความสามารถตัวเองได้ยังไงบ้าง ให้คณะกรรมการนะคะได้เห็นว่าเฮ้ยเขาเหมาะกับโปรเจกต์ของเราที่เป็นโปรเจกต์ Line Up ในปี สองพันยี่สิบสี่ ประมาณนี้ค่ะ
สี่ร้อย คนนี่คือคัดให้เหลือกี่คนนะคะสำหรับโปรเจกต์ที่จะใช้ในปีหน้านี้ค่ะ
รอบนี้กี่คนนะคะ
ยี่สิบสาม คน
ประมาณ ยี่สิบสามคน
ใช่ ยี่สิบสาม ตัวละครใช่ค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่า BornToBeYTheSeries เนี่ยค่ะ ก็คือจะ teaser จะออกแล้วในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ อยากให้ฝากติดตามนิดนึงนะคะ
ก็อยากจะฝากแฟน ๆ ทุกท่านนะนะคะ จาก BornToBeYTheSeries จนวันนี้ WELL THAILAND เราก็มีโปรเจกต์นะคะ ที่เป็นโปรเจกต์ Line Up ในปีหน้า ฝากติดตามเลยค่ะ มันมีทั้งเรื่องความสดใส ความตื่นเต้น ความสยองขวัญนะคะ ความน่ารัก แล้วก็แอบมีกิมมิค comedy นิด ๆ หน่อย ๆ แต่พูดเยอะไม่ได้นะคะต้องให้ติดตามกันใน BornToBeYTheSeries ด้วยนะคะ รวมไปถึงแคมเปญที่เรากำลังจะเปิดขึ้นในโปรเจกต์ WELL THAILAND Line Up ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ
ฝากช่องทางการติดต่อของ WELL THAILAND สักนิดนึงอะค่ะ
เราติดต่อช่องทางไหนบ้างคะพี่บี
ก็จะมี Facebook นะครับผมแฟนเพจนะครับ WELL THAILAND นะครับ ไอ จี WELL THAILAND Official นะครับเอ่อ Twitter นะครับรวมถึง TikTok ด้วยนะครับของ WELL THAILAND ครับผม
ชื่อบุ๊คปุญญกรครับ สวัสดีครับริวรวินโกวิทวณิชครับ
สวัสดีครับโฟโต้ครับ
สวัสดีครับมิกกิติศักดิ์ครับ สวัสดีครับป๊อกป๊อกโกแลตนิธิกรเลียหลังวัดครับ
สวัสดีครับคิมคิมปรมินทร์ครับ สวัสดีครับบุ๊คชานุครับผม สวัสดีครับออโต้สิริรพงศ์ครับ
สวัสดีครับเกรนอนันต์ธรรมครับ
สวัสดีครับนัทนัชนนท์ภาษีรัตน์ครับ
สวัสดีครับพีชานนท์ครับ สวัสดีครับก๊อฟสุรพงศ์
แนะนำตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะถามผลงานของแต่ละคนขอถามในส่วนของเกรนก่อนนะคะเกรนคะเห็นบอกว่าเรายุติสัญญากับทาง WELL THAILAND ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าณตอนนี้เรายังมีอะไรที่ต้องทำร่วมกับ WELL THAILAND อยู่หรือเปล่าคะ
ก็ใช่ครับ อ่า ก็ใช่ครับ ตอนนี้เกณฑ์ก็เป็นนักแสดงอิสระครับ แต่ก็ยังร่วมงานกับทาง WELL THAILAND อยู่ครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังเงี้ยครับ ถ้าทางค่าย Well เขาให้โอกาสเกณฑ์เกณฑ์ก็ยินดีที่จะทำงานครับ แล้วก็เกณฑ์ก็ยังเป็นพี่ๆดูแลน้องๆเหมือนเดิมครับ ถึงไม่ได้อยู่ในค่าย Well ก็ตามครับผม
การยุติสัญญากับ WELL THAILAND ในครั้งนี้ค่ะ มันมีอ่าเราจะไปต่อสัญญากับที่ไหนไหมหรือยังไง เรามีได้คิดไว้ไหมคะหรือว่ายังไง
อ๋อ ก็ยังตอนนี้ก็ยังดูดูอยู่ครับ แต่ก็จะให้ทางค่ายเวลผู้จัดการ แล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาดูให้ เพราะว่าเกณฑ์ค่อนข้างที่จะใหม่เกี่ยวกับด้านวงการบันเทิงนี้ด้วยครับ
ถามถึงในส่วนของคนอื่นๆบ้างค่ะ ในปีหน้าเนี้ค่ะ เราจะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกับ WELL THAILAND บ้างนะคะ
อืม
ใช่ครับผมก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับว่า Well เนี่ยเพิ่งประกาศโปรเจกต์ Line Up ไปใช่ไหมครับ ก็คือมีทั้งหมดซีรีส์กี่เรื่องครับทุกคน
สี่
สี่เรื่องครับใช่ นอกจากซีรีส์สี่เรื่องครับเรายังมีภาพยนตร์ด้วยครับผมแล้วก็นอกจากซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์เนี่ยเรายังมีผลงานเพลงแล้วก็รายการท่องเที่ยวด้วยครับ ซึ่งบอกเลยว่าครบรสมากๆเลย แล้วก็เอ๊ะ เราบอกได้หรือเปล่าเอ่ย ไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีโปรเจกต์ลับที่พวกเราเนี่ยแอบซุ่มซ้อมเอาไว้อยู่ ก็ถ้าเกิดอยากจะติดตามนะครับ ก็สามารถติดตามได้ช่องทางโซเชียลมีเดียของ WELL THAILAND นะครับผม
และในส่วนโปรเจกต์ของ BornToBeYTheSeries ที่ว่ากำลังจะมี teaser อะไรที่ตอนนี้อยากให้ฝากตรงนี้
อ่ะเอ้ยครับ
ครับสำหรับ Born to Be The Series นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเวลา หนึ่ง ทุ่มเราจะได้ทำเอ่อดู teaser พร้อมกันนะครับทั่วประเทศนะครับผมทางช่องทาง WELL THAILAND ครับผมในช่องทาง YouTube แล้วก็แอปพลิเคชัน วันดี ครับผม ส่วนเวลาออกอากาศแล้วก็ทางช่องนะครับ สามารถติดตามได้ทางประกาศใน teaser เลยครับผมเช่นกันเลย
อยากจะให้เราฝากอ่าช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่อยากจะติดตามผลงานของเราค่ะสามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
ถือนะ
อ่ะครับเดี๋ยวป๊อกก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ได้ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากช่องทางการติดตามนะครับผม WELL THAILAND Official ก่อนครับโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ครับผมสำหรับคนที่อยากจะติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับก็สามารถติดตามพวกผมได้ผ่าน ไอ จี ครับป๊อก เอ็น ที จี ครับผมมาต่อไปให้น้องๆเราลองดีกว่ามา
ก็สำหรับผมนะผมก็เป็น ไอ จี ครับผม M I A K P P ครับผมแล้วก็ TikTok ครับ ก็ชื่อเหมือน ไอ จี เลยครับผม
ก็ของผมนะครับก็ติดตามครับ ไอ จี นะครับ underscore P A T A W E E ครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ WELL THAILAND ด้วยนะครับ
ครับผมก็ในส่วนของริวนะครับ จะเป็นชื่อ ไอ จี ครับ ยี่สิบสอง x rew ครับ ก็ ยี่สิบสอง x แล้วก็ R E W ครับ แล้วก็ฝากติดตาม WELL THAILAND เหมือนกันครับ
ก็ของผมนะครับ ไอ จี นะครับ บุญจกร N สามตัวนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็นอกจาก WELL THAILAND นะครับ ก็สามารถติดตามแชมป์ได้ที่ ไอ จี นะครับ TikTok Well Champ ได้เลยครับ
เดี๋ยวถ้าด้านหลังแถวหลังเดินขึ้นหน้ามาก็ได้ค่ะสลับกันนะคะ
เดี๋ยวขอตัด
สวัสดีครับ ก็ติดตามผมได้ที่ ไอ จี
ถือหน่อย
แล้วก็ติดตามเวลด้วยครับ
ก็ <coughs> นอกเหนือจากเอ่อของ WELL THAILAND นะครับ ก็ติดตามผมได้ทาง ไอ จี เป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าหาไม่เจอไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตาม สามารถเข้าไป search ได้ที่ ไอ จี ของ Well เพราะว่าติดตามน้องๆได้ทุกคนใน ไอ จี ของ WELL THAILAND นะครับ
ครับ อย่างส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะมี Facebook ไอ จี Twitter และ Instagram นะครับ ก็ใช้ชื่อเดียวกันเลยครับ G R A I N underscore A T T A P H U N ครับ
ครับผม ครับผมสำหรับออโต้นะครับช่องทางการติดต่อก็จะมีทั้ง TikTok ไอ จี แล้วก็ Twitter นะครับ ก็คือ i auto lion ครับผม I A U T O L I O N ครับ
ครับผมส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะเป็น ไอ จี นะครับ ก็ underscore C H A R U T ครับ ชาลุตครับผม ฝากด้วยครับ
ของผมนะครับ รบกวนฝากติดตามที่ ไอ จี นะครับ K I M M O N Z X นะครับผม และสุดท้ายนี้ติดตามพวกเรา WELL THAILAND ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ